มาดูตอลีลาต้นนี้ครับ พร้อมดอกแล้วนะครับ เป็นสี ขาว อมชมพูครับ ไม่มีชื่อยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ ดอกตัวนี้ นะครับ ดูโซ่ทรงองค์เอวเป็นไง เหมือนมังกรพังงาดมีขาหน้าขาหลังเรียบร้อยครับนี่ สวยมากนะครับนี่ เป็นตอลีลานะครับนี่ นี่ครับ ส่วนทรงองค์เอวดีมากครับ อยู่ในกระถางฟุตหนึ่งนะ กระถางบอนไซกว้าง1ฟุตยาว20เซนนะครับนี่ ลีลาชัดเจนนะครับลีลาชัดเจนมาก กิ่งทรงชัดเจนนะครับนี่ นี่ครับหน้าไม้อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้คือหน้าไม้ นะครับ มองด้านข้างไม้นะครับ จะเอี้ยวอย่างนี้เป็นรูปคล้ายมังกรกำลังพริ้วเลยครับ พร้อมติดดอก มีดอกแล้วรอบานนะครับรอบาน นะครับ ไม้พร้อมขึ้นขายแล้วครับ แล้วก็มีต้นนี้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นทำการโยงรากสวยๆงอเนี่ยครับงอแบบนี้ นะครับ นี่งอเป็นมิติราก ก็ใช้ วิธีการขึงลวดไว้ในดินนะครับ เพื่อทำการยกรากโชว์มิติของรากนะครับ เพราะว่า มันมีรากใหญ่ข้างบนเส้นเดียว ก็เลยต้องเอา รากเล็กขึ้นมาโชว์นะครับรากเล็กขึ้นมาโชว์และได้ความสวยงามได้ความพลิ้วไหวนะครับ ได้รายละเอียดของรากนะครับนี่ เป็นสีม่วงนะครับ เป็นสีม่วง พร้อมให้ดอกพร้อมทุกอย่างแล้ว นะครับ ก็เป็นต้นนี้คือโชว์มิติราก โชว์ความ เขาเรียกอะไรโชว์ความเก๋าในการเดินรากนะครับเนี่ยมีรากเล็ก เพื่อมา ทำให้รากดูไม่แข็งตาจนเกินไป มีความพลิ้วไหวนี่ดู นะครับ ก็เป็น 3-4 ขาลงดินแล้วก็ยกตัวขึ้นมาสวยๆครับนี่ นะครับ ก็ท่านใดสนใจ2ต้นนี้ก็ทักมาครับ สวยๆแล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่ง นี่โชว์ความหนักหน่วงของรากเหมือนกัน นะครับ เป็นดอก ระฆังทองนะครับนี่ สีเหลืองทองสวยมากครับต้นนี้ เนี่ยครับโชว์รายละเอียดของราก โชว์ความหนักแน่นของราก โชว์ความบึกบึนของรากนะครับ ขึ้นไปเป็นทรงเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียงแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นระฆังทองนะครับ ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาสวยๆครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ